เหงื่อเริ่มแตกแล้วครับตอนนี้
อุ๊ย เสิร์ฟความฮอตดับร้อนกับแจมรชตะ เรียกว่าเกินต้านมากพอ ร้อนกว่าอากาศเมืองไทยก็หนุ่มคนนี้เลยล่ะค่ะสุดหล่อ แจมรชตะ หัมพานนท์นั่นเองค่ะ แต่ละเซตแต่ละภาพที่ถ่ายรับซัมเมอร์คือเกินต้านสุดๆกันเลยล่ะค่ะ กับหนุ่มคนนี้ขอเก็บทุกโมเมนต์ไว้ใน YouTube กับความฮอตร้อนแรงของแจมรชตะมาฝากทุกคนกันค่ะ สงกรานต์นี้อยากสาดน้ำกับคุณรชตะกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ บอกว่าร้อนแรงเกินต้านมากพอแถมโมเมนต์ของเมื่อวานนี้ค่ะ ทั้งทวิตเตอร์และอินสตาแกรมของหนุ่มหล่อ แจมรชตะค่ะก็หวีดกันสนั่นเลยล่ะค่ะ เมื่อคุณแจมรชตะค่ะ ไหวด้วยการโชว์เซตภาพร้อนแรงรับสงกรานต์พร้อมแคปชั่นบอกว่า ก็มาดิครับพร้อมติดแฮชแท็กสงกรานต์สองห้าหกหก บนทวิตเตอร์ค่ะ ส่วนทางอินสตาแกรมค่ะ แคปชั่นบอกว่า สวัสดีวันสงกรานต์แฮชแท็กอยากโดนสาด สงกรานต์สองห้าหกหก เรียกว่าค่ะทั้งคนบันเทิงค่ะและ เอฟ ซี แฟนคลับค่ะ ต่างคอมเมนต์อยากโดนสาดกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ กับความร้อนแรงของหนุ่มหล่อ แจมรชตะต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ